สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชื่อมนตรีวันรับบทเป็นแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sofiabaka รับบทเป็นหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประภัสสรใจบุญรับบทเป็นลูกแฝดค่ะหูหนวกค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวไพดารามณีรับบทเป็นผู้ช่วยเหลือค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภพรสายทองรับบทเป็นลูกเป็นคนปกติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาถึงจำเริญรับบทเป็นผู้ช่วยเหลือค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มเราจะนำเสนอเรื่องบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ แล้วก็เฮ้ยกระเป๋าวันนี้สวยเนาะ
เออสวยมากเลยอะแก อุ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่าคะ น้องเป็นไรไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพอดีลูกสาวไม่ได้ยินตั้งแต่เกิดค่ะอ๋อขอโทษด้วยนะคะ
โทษนะคะ ค่ะได้ค่ะ
ทำไมไม่พาน้องไปรักษาล่ะคะ
ว่าไม่มีเงินนะคะ
เอาไงดี
อ๋อหมอไงหมอที่เรารู้จักอะ
อ๋อแพทย์หญิงโซเฟีย
ใช่
พอดีว่าเราสองคนค่ะรู้จักแพทย์หญิงคนหนึ่งที่รักษาโรคหูหนวกได้ให้เราสองคนไปพาไปไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้หมอช่วยไหมคะ
อ๋อพอดีว่าเด็กคนนี้ค่ะหูหนวกตั้งแต่กำเนิดค่ะหรือจะให้หมอช่วยรักษาหรือว่าช่วยแก้ปัญหาให้เขาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวงั้นหมอขอตรวจก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจก่อน พอดีว่าน้องเป็นหูหนวกแบบถาวรไม่สามารถรักษาได้ นอกจากใช้เครื่องช่วยฟังค่ะ
แล้วคุณหมอมีเครื่องช่วยฟังให้หรือว่าขายไหม
มีค่ะ
งั้นขอหนึ่งชุดค่ะ
รอสักครู่นะคะ นี่นะคะเป็นเครื่องช่วยฟังนะคะวิธีใช้นะคะ ใช้ทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน อย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดนะคะ
โอเคค่ะกี่บาทคะ
20,000 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
สแกนหรือจ่ายเงินสด
ขอจ่ายเงินสดนะคะเดี๋ยวไปจ่ายที่เคาน์เตอร์
ได้ ได้ค่ะ
มากนะคะที่ช่วยพาน้องไปรักษาค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะอยากช่วยเหลือน้องอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ